สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดคุยเรื่องของ เงื่อนพิรอดพันหลายรอบนะครับ ซึ่งประโยชน์ของมันก็คือใช้ในการ ต่อปลายเชือกสองเส้นเข้าด้วยกัน คือทำให้เชือกเส้นแรกผูกแน่นและเชือกที่สองเนี่ยแน่นยิ่งขึ้นนะครับ วิธีการทำนะครับก็ง่ายๆเลยก็เอาเชือกสองเส้นที่เราจะต่อเนี่ยมาตั้ง แล้วก็นำเส้นหนึ่งนะครับ ตามรูปเลยนะครับวางขึ้นไปทับเส้นแรกแล้วก็พันขึ้นมาสองรอบ พันด้านล่างนะครับพันไปสองรอบหนึ่ง แล้วก็สอง อ่าได้สองรอบอย่างนี้แล้วนะครับ ต่อมาเราก็จับ เชือกสองเส้นนี้ มาประกบนะครับ นำเส้นนี้ประกบบนนี้นะครับแล้วก็พัน ไปหนึ่งรอบนะครับก็จะได้เป็นอย่างนี้ ในนั้นเราก็จะดึงสี่เส้นนี้ พร้อมๆกันให้ชิดเข้ามานะครับ ชิดเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ดึงให้แน่น เชือกทั้งสองเส้นก็จะต่อและก็แน่นนะครับ แน่นมากเลยนะครับนี่ก็คือเงื่อนพิรอดพันหลายรอบนะครับก็ลองฝึกทำดูนะครับสำหรับใครอยากเรียนรู้เรื่องเงื่อนอื่นๆก็สามารถกดนะครับตรงที่คำอธิบายด้านล่างนะครับ ก็จะ มีอยู่ใน playlist เก็บไว้ให้ดูหลายๆเงื่อนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ